แม่ปลื้ม มายูโชว์สกิลปักพรมด้วยมือตัวเอง สวยแล้วเก่งมาก เป็นที่น่าชื่นอก ชื่นใจมากๆสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ ที่ได้เห็นลูกๆของตัวเองทำอะไรสักอย่างหนึ่งสำเร็จด้วยตัวเอง และตอนนี้แม่เมขีดกลางปอธิดากำเนิดพลอย ก็กำลังชื่นอก ชื่นใจค่ะ เมื่อน้องมายูโชว์สกิลปักพรมรูปตัวการ์ตูนด้วยมือ ตัวเอง บอกเลยว่าสวยงามมากๆบนอินสตาแกรม @mayfuan ได้มีการนำเอาคลิปวิดีโอและภาพถ่ายกิจกรรมในวันหยุดพักผ่อนของน้องมายูให้แฟนๆได้ชม นั่นก็คือกิจกรรมการปักพรมด้วยตัวเอง พร้อมกับระบุแคปชั่นงานพรมชิ้นแรก และชิ้นเดียวที่มายูทำเอง แอลเลือกลายเองคะพรมมายูทำเอง สวยไหมคะ งานนี้บอกเลยว่าทักษะน้องมายูไม่ธรรมดาค่ะเพราะน้องมายูทำเองตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย วาดแบบเอง ไปจนถึงการลงมือปักพรม เรียกว่าเป็นงานแฮนด์เมดที่ปอโทองใช้ทั้งสมาธิและความตั้งใจ ใส่ใจเป็นอย่างมาก กระทั่งเสร็จออกมาเป็นพรมลวดลาย My Melody สุดน่ารักและสวยงาม ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นต่างก็เข้ามาชื่นชมผลงานชิ้นนี้ของน้องมายูอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ